มาครับ ไอ้ลึงมา ครับ ไอ้ลึง
ครับ โบโบครับ โบโบครับ
ไอ้ลึงครับ ไอ้ลึงครับ โอ้ย
สวยงาม
สวยงามครับ โอ้โห อะหยัง อะหยัง ตอดแฮงเต้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย บุญครับ บุญครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ เรียบร้อยครับ มาอีกแล้ว หนู หนู นี่หนู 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 ตัวแรกครับ บ่ได้ถ่ายเลย เซียนบอลขึ้นมาแล้ว นี่ครับ นี่ เล็กใหญ่ไม่สำคัญ เออ บ่ได้เอาอันนี้มาด้วยอะ ไม่ได้กระสังมา เบ็ดสองหลังครับวันนี้ กระสังกระบอกมา
เรียบร้อยครับ
โดดออกซะเนาะ หนึ่งครับ หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม
ดูน้ำหลากมาแล้วครับ
ดูน้ำหลากครับ ดอก คุณ หม่องนอนผมนะ หม่องนอนผม ดูน้ำหลาก โอ้ ปลาหาตายมาออกนี่วะ ออกนี่บุยอยู่เนี่ย ครับ ดูน้ำใหม่ครับ ผลแห่สุดท้ายแล้วก็ ไปมาแล้วครับ สองหลัง เดี๋ยวติดตามต่อ จะได้กี่แต้ม
อันนี้ทำงานไหมวะ
หลังนี้ทำงานขึ้นครับ ยังเหม็นกับม้าม หยอกม้ามมาไหน ม้ามเหม็นๆ เนี่ย
ยังเหม็นไม่ก็มา
เอาแล้ว เอาแล้ว ครับ ครับ ก็เหยื่อครับ ก็เหยื่อ สับมันก็บ่หาย ชิวๆ ครับ กับบรรยากาศ วันว่างๆ เซียนบอลกับเข้าครับ ตาเข้าอยู่ วันนี้เป็นเหตุการณ์ เซียนไทยหยอกคนเดียวเหมาะ <laughs> น่าทำตีกับบึ้น
น่าทำตีกับบึ้นนะ
รอดูครับ ตัวต่อไปครับ ชิวๆ ครับ ร่มเย็นๆ กับบรรยากาศครับวันนี้ <coughs> ครับ เซียนบอล เอาไทยมาตัวเดียวแต่ใจเย็นกะ ใจจุ่มๆ ไว้ น้ำมาแล้วครับ บรรยากาศจอมเบ็ดวันนี้มาสองคนครับ เย็นสบาย ปื้นเก๊าไม้ครับ ลมพัดเย็นๆ แล้วนะ หลับถ้าจะม่วนฮะ หลับสักงีบมันเนอะ ป๋าออกนี่สองเตื้อแล้ว สามเตื้อแล้ว ลมไหม อากาศดีขนาดครับ เหมาะพักผ่อน กับบรรยากาศครับ มากินแค่บรรยากาศครับผม เซียนบุญถ้าจะไปตัดหญ้าเก๊าลำไยครับ บ่มีใครว่าง เซียนไซบ่ลุกแต่ก้า ได้หนึ่งแต้มแล้วครับ เราดูแต้มต่อไป เอามันพ่อหมกเด้อ ไปครับ ปลอดภัย เบ็ดขำปลอดภัยอยู่นี่ ลมก็ลมแต่ลมว่า จูคนหลับแต่นะ เนาะ เออ เนาะ บรรยากาศสุดยอดครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา ได้บ่ได้มันเลี้ยง ขอให้ได้ออกล่า เสียงน้ำกุ้มๆ อะ มันมีหมากหินกับปื้นนี่เนาะ ครับ ถ้าจะมากินแต่ กินจุ๊ๆ ไปได้ ตอดอยู่ มันตอดอยู่ ครับ ไฟ น้ำมานะครับ แต้มที่สองจะหาเจอก่อ น้องประเทศนี่ <laughs> จี้หล่นบ่ได้ มันวนอยู่ มันวนอยู่ น้ำมันแห้งกะ น้ำมันแรง เออ บ่ขึ้นครับ บ่ขึ้น มาแหมแล้ว โอ้ย
เสียกระดิ่งไปหนึ่งไง
เสียกระดิ่งไปหนึ่งครับ โอ้โห
ขอไงวะ
กระดิ่งปิวไปหมดละ
ลอยไปกับน้ำนะครับ
ลอยไปกับน้ำนะครับ เอ้ย นี่ครับ นี่
เจอขอใหญ่ในนี่กะ
ต้องเจอขอใหญ่ ได้สองแต้มนะครับ กับกระดิ่งหลุดไปแล้ว สะบึดแหงล่ำ หลังนี้บ่ได้เอาลงแล้วนะครับ บ่ใช่ว่ากินดีนะ กำลังเปลี่ยนเหยื่อ <laughs> เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว สายเบ็ดยุบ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 แบบ น้ำมันแห้ง ทีมงาน ลาบบอยทุกคนมาแล้วครับ ตกน้ำมันเด้อ พูดดักเอาบุญนะ ไม่น้ำจามจามหูปลาหมาไม่เอาครับ ได้สองแต้มครับ นี่ก็ตัวยังไง เต้าแขน <laughs> ตัวน้ำกะ ครับ โอ้ย ตรงเต้นนะ ไปจี้ โอ้โห อู้ไปเลยนะ นวลนี่นะ ปีปลาหมาแมวนะครับ กอดไว้มันตกน้ำ บ่มีแอน บ่ออกเสียกวางแอ บ่ออกแค่เที่ยวบ้านเฮากวาง เนี่ยหมายไปไหนหมอ โอ้ คนกำลังนอนเย็นๆ อยู่ไหม เนี่ย โอ้ย เย็นจุ่มเลยอะ ได้สองแต้มครับ เก็บสัมภาระครับ ย้ายหมายมาแล้วครับ คนกำลังนอนแซ่บๆ สันกวางครับ กลางทาง กลางทาง เซียนบอล ไม่ตกสักตัวครับ ทำอะไรไว้ เข้าทางไหน
ตอด
แอะ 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 เนาะ
เนี่ย ไอ้ห้อยกินเลย วะ ตายแล้วก็วะ แม่ตายนะเนาะ นี่นะ เนาะ นี่มามาหมดเลย
เออ ตายขี้ พ่นยาวะวะ
หัว ไงหัวกินนะเนาะ
ก็คนปูทั้งปีนะ
เออ
ไม่มี มีแต่แก่นลำไยแห้ง โอ้ บ่า เก้าพุ่น เก้าพุ่น น้ำมัน เราจะได้คนไกล เอา หาแมงคาม ต้องสั้นไปเห็นแล้ว
ลงหมอกไปก่อน
ลงจะได้จะแดดวะนี่ หนู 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 นี่หนู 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 ซอขวดมาใส่ เออ แม่ ลูกแม่นี่เก็บไว้นี่ ใหญ่ขนาด
ใหญ่ขนาด แม่กวางแม่ตัวนี้
เออ
พอจุ่มพุ่ม
หานี่คืออะไร
นี่คืออะไรนะ เออ ปุ่มไปก่อน
หั่น
เฮ้ย กวางตายขนาดเฮ้ย พอนี่
พ่นยากะฮะ
เนี่ย
เออ
กินนะนี่
นกคนปูนะ ถ้าไปนี่นะ
โอ้
กวางตายเฮ้ย
นี่เนาะ นกเลี้ยวมันก่อนนะนี่
มันออกมาซับ เออ แม่นนะฮะ แค่นั้นน่ะ พอนี่น่ะ
เออ แม่นเนาะ
ไอ้ค้างคาวตีหนึ่ง แล้วกัน
อ๋อ หน่วยแวน
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะ แมงนกปูนละ
ไหลจิกเนาะ
มีอยู่แต่มันตันเนาะ แมงนี่
บ่าหนุนเอาใส่โป้ไว้ เอาผ้าปก บ่เคินเนาะ บ่ได้คั่วเขา ออกหมดแล้วกะ โอ้ สั่น ย่างเล่นเที่ยวป่าครับผม เออ เออ งุดมือกู แก้วน้ำ แก้วน้ำ แก้วน้ำใส่กวางกัน ดู แตกหมดแล้วครับ ตกใส่หัว ตรงนี้กะ บ่เห็นวะ สั่นอย่างเดียว โอ้ย มา เออ ปุกเนี่ย เจ๊กะ
เนี่ย ปุก ยกแฮงออกก่อน พับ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 
ชับมา ขอบกูนี่ครับ แหะ หอยบดิน ไม่มีครับ มีกะเก้า มีกะลำไยแห้ง หายไปใส่หมด ไปแล้วดาบอย ไปแล้ว ย้ายรถให้เฮา ไปแล้ว ไป ได้สองตัว ไหน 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 ตาดีแล้วปะ
ปืนเนาะ
ไหนอ่ะ
อ่ะ เขย่าลง
เออ เขย่ามา
เขย่ามา
มันกินอยู่บนน่ะ ตกเตี้ย นั่นดู กี้ลุ่มอ่ะ กิ้ง กิ้ง กิ้ง
นี่
กิ้งไหน
กิ้งนี่ กิ้งนี่ นี่ นี่
บนนี่
นี่ครับ ดำคือมือครับ
มันหลบเลย
มันหลบแดดครับ
ไหน
เออนะ เออนะ เออ เนาะ
เนาะ
โอ้โหบะ
เออ
มันหลบแดดเนี่ย โอ้ ตัวงามเว้ย เออ ขาหน้าปูดบ่ะ
ไอ้สัตว์ จัดงาม ขาหน้าปูด
หน้าปูดบ่ะ
ไอ้สัตว์ เออ จัดงามดำคือเรือ
มากินอยู่บนนั่นแหละ
ขาหน้าปูด ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้ห่า กว่ากูจะเจอตัวสวยๆ ขาหน้าหลุด
หน้าปูดเนี่ย โอ้ย เฮ้ย โอ้
อ่อนละถวยเลยกะ
ถ้ามันจะเจ้ามัน อีนั่นสิป้อเหนียวนะ
เออ
ฮอยกินอยู่บนเนี่ยหม้อเนี่ย ฮอยกินอยู่บนเนี่ย
ฮอยกินนักขนาดบ่าบอลบ่า
เนาะ
ไอ้บ่ามันต้องมีคนมาซ่อนนะครับอะ
ตัวจัดงามแม่ โอ้ ดำกระลือครับ
ไม่มี
นี่ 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 เออ
เออ
นี่เหรอ
หันฮอยกินอยู่ เขาเห็นมันสิ โอ้ บ่าไอ้ว่านะ
ต้องมีคนมาเอาแล้วเนาะ
มีคนเอาตัวแล้วก็แมงกินด้วย
โอ้โห ตัวจะงามเนี่ย แต่หน้าพูด
เดี๋ยวบุญไปตัดอ้อยอยู่ ของพญาไซนะหนู
เหรอ
ของพญาไซงามเหรอ งามอยู่ก้า
เออ ตัวนี้งามเด้อบ่เฮ้ย
งามมันนะ
เออ
แข้งพูดหมดเลย
วาสนาบ่ได้กิน บ่ได้นั่งกินอ้อยดีๆ แล้วมึง ไปครับ ไป มาครับ หมายสอง เออ หมายสองแป๊บเดียวครับ หมายสอง บ่ติด เอ้ย อายกล้องครับ อายกล้อง นี่มาหมายสองครับ ต่ออยู่ครับ ต่ออยู่ครับ กำลังลง โอ้โห อะหยัง อะหยัง ตอดแฮงเต้ นี่ครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย บุญครับ บุญครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ครับ เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับ หมายนี้ เอาครับ <laughs> เอาหมดครับ เล็กใหญ่ไม่สำคัญครับ ลงเบ็ดไปแล้วเดี๋ยวครับ <laughs> กันนั่นอยู่ที่เก่าอยู่เนี่ย เออ กินดีครับ กินดี เดี๋ยว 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 เซียนบอลจ่มแล้วแป๋งเบ็ดไปแล้วเดี๋ยว <laughs> มุ้งเขียวนี่เกิกนะครับ แน่นอนแต่ว่า สาวดังไกล ปลาอยู่จ้อๆ ครับ มาฐานครับ มาฐานอยู่ ลงเบ็ดไปแล้วเดี๋ยวครับ นี่ อันนี้ใกล้บ้านครับ นี่บ้านเซียนบุญเลยครับ หน้าบ้านเซียนบุญเลย เซียนบุญไปอยู่ เป็นยาการ ไปตัดหญ้าครับ บึ้นมาแลงมันนะ บึ้นมาแลงเจอกันแน่กับเซียนบุญนะ ป้ากูแลง ซาเล้งออกไปอะ ตัวกี้นี่ ไปครับ ไป เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เซียนบอล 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 เฮ้ย บอล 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 เอา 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 เจ้ากันไหนวะ โอ้ย สองหลังครับ หมูจะเอาอย่างละเดี๋ยวนี้ หยอกทั้งสองหลังเลยอะ ได้ก่อ ได้ก่อ เดี๋ยว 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 หลังปุ้น หลังปุ้นเนี่ย <laughs> อะไรวะ มันก้องกันก่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ถึงสองหลังครับ เอาตันก่อ เอาเดี๋ยว ตอดบ่ได้ ตอดบ่ได้ ตัวน้อยครับ ตัวน้อย ไอ้ใหญ่งวะ แค่ตอดครับ แค่ตอด อย่าไป อย่าไป เออ ไม่ติดครับ บ่ติดครับ ปลาน้อยนะครับ ตอดได้ครับ ตอดบ่ได้ ใครมีเหยื่อปลากดดีๆ ส่งมาให้ใจทดลองนะครับ ตอดบ่ได้ ตอดบ่ได้ ใจเย็นกะ หมดแล้วกะ โอ้ย มันติดแล้ว <laughs> แบบนี้ โอ้โห มันติดแล้วครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แต่มันติดแล้วครับ มันตัวน้อยครับ โอ้ มานี่สองแต้มครับ นี่ครับ มันอยู่เนอะ มันอยู่เนอะ เออ เออ มัน ดื้อแล้ว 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 ยังไม่ได้ลงนะครับ <laughs> เอาคนเดียวครับ สายยางเนอะ เป็นเรื่องเฉยๆ โอ้ย อีกกระมวนอยู่ครับ ดึกดึก ปลามันใหญ่เนาะ น้ำน้อยๆ นะครับ หน้าบ้านเซียนบุญเลย กินจ้อๆ ครับ อย่างนี้ก็เอาให้ ปล่อยมันกินแต่เขา มานี่สามแต้มแล้วนะครับ สองแต้ม ปลาตอดอยู่ครับ ใส่ขอใหญ่กว่านี่ เปลี่ยนขอน้อย เอ๊ะ เนี่ย เอ๊ะ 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 ตอดทั้งสองหลังครับ <laughs> บ่รู้เอาหลังไหนฮะ เดี๋ยวปล่อยมันกินแต่กัน แฮะ แน่ เออ บ่ติดครับ วัดเลยครับ วัดเลยครับ บ่ติดครับ เอาแล้ว ปล่อยมันดึงไว้ก่อนครับ น้อยก้า เจ๊ขอน้อย อันนี้เจ๊ขอใหญ่ครับ เดี๋ยวเจอวัด เดี๋ยวเจอวัด รอกัน รอกัน รอช่วงดีๆ กัน นี่วัดเลยครับ วัดเลย <laughs> มันน้อยกระจ่างเลย วัดเลย <laughs> วัดเลย นี่ครับ น้อยกระจ่างวัดเลย วัดเลยครับ นี่ครับ เออ หลายแต้มแล้วครับ หลายแต้มแล้ว น้อยกระจ่างวัดเลยครับ เป็นน้ำฮ่องน้อยครับ นี่ก็เลย นี่ครับ ฮ่องกลางบ้านเลย ก็เลยตัวใหญ่บ่ค่อยใหญ่ มันบางๆ ครับ แมว ขับรถแอวซอกกวาง วัดเลย อันบ่ได้ นี่ม่วนอยู่ ใส่เหยียบทันแล้ว เดี๋ยวก็ดึกๆ กันมา เปลี่ยนขอไงวะ ขอน้อยเหรอ เซียนไทยกับบรรยากาศ เซียนบุญตัดหญ้า มื้อแลงนะ เจอกันครับ ตี้เก่า มื้อแลงมีเมนู จุดชุมนุม เงียบละ หมดละก้า <laughs> เจ้าถิ่นมีอีกก้า <laughs> ยังมีครับ ยังมีครับ ยังมี ยังมี ตัวน้อยก็ได้เจอวัดครับ ครับ เงียบครับ บอกว่าเปลี่ยนขอ มันขอใหญ่ เงียบกริบครับ เงียบเชียบแล้วครับ สงสัยเจ้าถิ่นมีหมีก็ ได้ก็ไซส์เล็กครับ <laughs> เอาไปปล่อยครับ ปล่อยไว้กินตอนมันใหญ่ น้อยบ่กินเนาะ หมดครับ เหยื่อหมดครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ครับ เหลืองหลอยครับ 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 โอ้ย ตัวสวยครับ ตัวแขน มาแล้วครับ มาแล้วครับ กี้ถ่ายบ่ตัน ไปเอาโป้เซียนบอลอยู่ ถือว่ามาตรฐานครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวงามครับ มันครับ มันครับ อยู่นี่ เอาละ เอาละ นั่น นั่น เอา ปลดปลาหลังนี่ หลังนั้นจะเอาอีกแล้ว มา ไอ้ลึงมา ครับ ไอ้ลึง
ครับ โบโบครับ โบโบครับ
ไอ้ลึงครับ ไอ้ลึงครับ โอ้ย
สวยงาม
สวยงามครับ นะครับ เริ่มเก็บแล้ว ฝนอ้อยครับ ฝนอ้อย การแบบเป็นใจพ่อป๋า ทางโป้ป๋าพี่เหรอ
ได้แกงส้มอยู่
อ๋อ ได้แกงส้มครับ ไอ้ลึงสองตัว ครับ ฝากติดตามผมด้วยครับ ไปแล้วครับ ทีมงาน